สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถ สิบ ล้อเพลายกนะครับ หก ล้อแปลงนะครับ HINO FG นะครับ เครื่อง สองร้อยสิบสอง แรงนะครับ ปี สี่แปด นะครับ พื้นเรียบความยาว เจ็ดจุดหก เมตรนะครับ พื้นเรียบต่อใหม่นะครับ เครื่องดีนะครับ ช่วงล่างดี ชัดซีสวยนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สนใจนะครับ เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า นะครับ เบอร์โทรนะครับ ส่วน ไลน์ นะครับ เป็น ไลน์ แอด มีแอดนำหน้านะครับ @jsw ห้าหกแปดแปด เอฟ นะครับ สนใจชมรถนะครับ เข้าไปใน Google Map นะครับ พิมพ์รถบรรทุกดีๆ แล้วกดนำทางมาได้นะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ